ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม soyodong Slagger ในเกม Play Together อีกแล้วนะครับผม ก็ดู มะยมมะยมใส่ชุดแล้วนะครับ <laughs> ก็มาขุดสมบัตินั่นเองนะครับ ก็คือชุดไก่นะครับ แบบเกินต้านไง เกินต้าน ความน่ารักนี้ไม่ไหวนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าให้เต็มสิบเนี่ยผมบอกว่าเลยร้อยเอาไปเลยนะครับ ชุดน้องไก่นั่นเองนะครับ คือแบบ มันน่ารักไง คือแบบดูดิที่คาดหัวเป็นน้องไก่ แล้วก็ที่ตัวเนี่ยมันเหมือนแบบคนใส่ผ้าถุงอะ โจกระเบนนะครับ <laughs> โจกระเบนสีฟ้า ไม่ใช่ มันคือแบบกางเกงขาไก่นั่นเองนะครับ ที่แบบมีหาง สยายฟุ้งฟริ้งนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปขุดสมบัติกันเลยนะครับผม ว้าว เข้าไปที่ห้องหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่า มันเป็นการล่าสมบัติ ที่ผมบอกบอกเลยนะ บอกเลยว่าชุดก่อนหน้านี้ที่มันเป็นชุดผ้าคลุมอะไรนั่นน่ะผมไม่ชอบไง ผมก็เลยไม่ไปขุดนะครับ ไม่ต้องถามนะว่าทำไมแบบเอ้ยทำไมชุดก่อนหน้าไม่มี เพราะผมไม่ชอบไง ผมเลยไม่ขุด <laughs> มันไม่น่ารักไง เกมมันน่ารัก เราต้องแบบทำอะไรที่แบบน่ารักไง เหมือนผมเงี้ยที่แบบน่ารัก หยอก <laughs> นะครับ มาอันแรกเลยนะครับ อันแรกเราก็ขุดแร่มาก่อนนะ แบบประเดิมไง ประเดิม ประเดิมไปก่อนเลยนะครับ คืออันเนี้ยเหมือนว่าผมมาซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคือยังไม่เคยเข้ามาขุดเลย มาขุดในตอน เอ่อ ตอนกี่โมงวะเนี่ยจำไม่ได้ หรือมันเหลืออีกสิบ ชั่วโมง สี่สิบสาม นาทีนะครับ ก็โอเค เราจะเริ่มโดยการจิ้ม จิ้ม จิ้มแทงนะครับ จ้วงจิ้มแทง จ้วงจิ้มแทง แล้วเราก็เดินนะครับ คือ คือจ้วงจิ้มแทงไง นี่ จ้วงจิ้มแทงนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครที่แบบว่าจะได้แบบกล่องสมบัติดีๆเลยนะครับ ไม่ใช่กล่องสมบัติทองคำนะครับ หรือแร่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ้ย อย่า อย่ามานะ อย่ามานะ เฮ้ย เดินไปฝั่งโน้นสิ เออ ฝั่งนี้มันจะได้เป็นของเราไง เออ นี่นะครับ ก็โจนจิ้มแทงยังไม่เจอนะครับ เจอดิ ไม่เจอ ก็ยังไม่เจออีกนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ เอ้ย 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 เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดินเลย เดี๋ยวเดินเลย นี่ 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 เจอ นี่ อันนี้ นี่ เอ้ย โอ้ย เร็วไปไง หันผิดทาง หันผิดทาง เออ อย่างงี้ จ้วงจิ้มแทง โอ้ย ไม่ได้ นะครับ เออ เอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ไม่ ไม่เจอ ไม่เจอ ตื่นเต้นไง ตื่นเต้นแบบลุ้น ทำให้ลุ้น แล้วก็ยังไม่เจอนะครับ ก็ซื้ออีกครั้งนึงนะครับ คือ ห้าร้อย นะ ห้าร้อย ห้าร้อย ใน ห้าร้อย เนี่ยมันมีอะไรลุ้นลุ้นลุ้นแหละ หนึ่ง ไม่เจอนะครับ ไม่เจอนะครับ อย่าลืมนะ ไม่เจอนะ ยังไม่เจอนะ ไม่เจอ ขอบคุณน้องคิวตี้เมย์นะครับ ที่แบบ กด อ่า หัวใจให้นะครับผม ขอบคุณครับ แล้วเราก็ยังไม่เจอนะครับ คือผมพยายามลุ้นไง ผมบอกเลยว่าผมลุ้นมากนะครับ คือแบบพยายามเดินต๊อกเตะต๊อกแตะต๊อกแตะต๊อกแตะมานะครับ แบบเพื่อจะแบบว่าหาของนะครับ เอ้ย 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 กระโดดล็อกหลบไปหนึ่งทีนะครับ แบบหยอกไง หยอกไง แต่ก็แบบ แบบแบบว่า แบบว่าเจอแล้วนะครับ คือแบบเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เมื่อกี้มันกี่นาทีไม่รู้อ่ะสิบชั่วโมงสี่สิบสิบสามป่ะสี่สิบสามป่ะไม่รู้ว่ากี่นาทีสี่สี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้สี่สิบเอ็ดอ่ะเจอแล้วอ่ะเจอหนึ่งกล่องไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าแบบเร็วมาก เร็วมากและชิ้นแรกมันก็ต้องเป็นหนึ่งในสองชิ้นนะครับ คือมันมีสองชิ้นไง เอาเอาอะไรมาก็ได้เพราะว่าแบบไม่ได้ลุ้นขนาดนั้นไงคือยังไงมันก็ได้ถ้าเกิดได้กล่องอ่ะมันไม่มีที่แบบว่าได้กล่องแล้วไม่ได้ชุด แต่ว่าจะซ้ำหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ นี่ก็ได้ชุด ไม่ได้ชุดสิที่คาดผมไก่ออกนะครับ คือชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ อาจจะแบบขิงขิงนิดนึงขิงนิดนึงนะครับ <laughs> อ่ามาเดี๋ยวเราหาชุดกันต่อนะครับ คือตอนนี้ก็สี่สิบเอ็ดนะครับ คือผมก็ยังใช้พลั่วอันเดิมนะที่เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ยังยังเหลืออีกสามอันนะครับ ที่แบบว่ายังไม่ได้ไงเอ้ยยังไม่ได้ขุดยังไม่ได้ขุดนะครับ ก็โอเคขุดไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือหาต่อจากเมื่อกี้นะครับ ดูทางซ้ายมือก็ยังเป็นกล่องนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็คือคืออะไรก่อนนะครับ คือเนี่ยผมยังไม่ได้แบบอะไรเลยอ่ะ คือเจอกล่องสาไอ้กล่องสองแล้วอะคือแบบสี่สิบนาทีอะคือหนึ่งนาทีอะเจออีกกล่องหนึ่งแล้วอะเอ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นแต่ขอว่าอย่าได้ซ้ำนะ ถ้าเกิดว่าได้ชุดนี่คือผมพอเลยนะ คือผมหยุดเลย ผมหยุดขุดเลย แล้วผมเตรียมปิดคลิปเลยนะครับ มา มาจบ จบเลย ขึ้นเลย ขึ้นจบคลิปเลย <laughs> หยอกหยอกหยอก คือ คือ มันมันมาเร็วมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันมาเร็วมากเลยนะ นี่ต้องรอเรือด้วย รอเรือเป็นรอเรือนะครับ คือจบอะคือแบบสองกล่องไม่ซ้ำในราคาอ่ะผมผมให้เลย ผมใช้หนึ่งร้อยดาว เอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันดิก็คือซื้อซื้อมาก่อนหน้าแล้วนะ แล้วก็เข้ามาซื้ออีกรอบหนึ่งนะ เออ หมดไปหนึ่งพันนะ ได้สองกล่อง แล้วก็ไม่ซ้ำด้วย เออ จบเลยนะครับ <laughs> โคตรดีอ่ะ ดีจัดอ่ะ คือเป็นอะไรที่รวดเร็วนะครับ คือแบบไม่เคยได้อะไรเร็วแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ แบบขิงขอขิงหน่อย เออ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าได้ได้ขุดไปกี่กล่องแล้วก็ใช้เงินไปเท่าไหร่เนี่ยคือคอมเมนต์บอกด้านล่างกันหน่อยนะครับ คือแบบอยากรู้ไงว่ามีใครเร็วกว่านี้ไหม ผมจะได้แบบชื่นชมไง ผมจะได้แบบชื่นชมนะ ว่าเฮ้ยคุณแม่งเก่งมากเลยอ่ะ แบบได้ได้ชุดเร็วมากเลยอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปิดท้ายไปด้วยฉากพระอาทิตย์ตกที่แสนจะแบบ สุดยามเย็นเขาเรียกอะไร <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วยามเย็นที่แสนสุขสงบและแบบรวดเร็วกับน้องชุดไก่โอ๊กนะครับ ที่แบบว่าได้เร็วมากเร็วเวอร์เร็วเร็วนะครับ เร็วจะไม่รู้จะเร็วยังไงเลยนะครับ คือขอขิงไงขิงอยากขิงไม่ใช่อะไรครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็ขุดเยอะๆนะครับ ผมผมบอกเลยขุดเยอะๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่ จี เอ็ม มาดูบอกเออไอ ไอ ดี นี้แม่งเอ้ยได้เร็วเกินไปรอบหน้าไม่ให้ขุดได้นะ อย่าทำอย่างนั้นเลย ผมขายปลาเกือบหมดกระเป๋าเพื่อมีตังสองหมื่นเอาไว้มาสำหรับขุดเนี่ย แต่แบบมันใช้น้อยผมขอบคุณมากนะครับ มา มาแล้ว แล้วเราก็ทิ้งท้ายไปด้วยฉากจบที่แบบดาวกำลังขึ้นระยิบระยับนี้เลยแล้วกันครับผม ไป ขอบคุณครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้เช่นเคยนะ เออ อย่าลืมดูคลิปวิดีโอที่มันแนะนำขึ้นมาด้วยนะ ดูเยอะๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแบบได้ยอดวิวเยอะๆหน่อยนะครับ ผมขอบคุณครับผม